สวัสดีตอนบ่ายสอง <laughs> บ่ายสองแล้วนะจ๊ะทุกคนอ่ะอยู่ใกล้ๆแวะมาเรียกหน้าร้านได้นะ อัปเดตทุกช่วงเวลาเลย ลูกค้าอยู่ซอยไหนบางปลา24เหรอคะ
มาคุยกับเขาคุณไม่ออกหรอก
<laughs>
โอ้ยอยู่โรงไฟฟ้าบางปะกง
อ๋อโรงไฟฟ้าบางปะกงเลย
เออมาไหว้หลวงพ่อโตก็เลยจะมากินร้านอีสานงานบวบอ่ะ
อ๋ออยู่ตรงไหนลูกค้า
แค่กระสา
เจอ โอ้แม่หนูอยู่ใกล้ๆหนูยังไม่รู้เลย
ไม่รู้หรอกแต่ดู GPS มาแล้วหันมาเจอเห็นพอดีไง แล้วดูไลฟ์ทุกวันเลย
สวยมาก
ดูตรงนั้นดูตรงนี้ดูจนอยากกินทุเรียนอยู่ไม่ได้ต้องออกไปหาซื้อกิน
FC จากบางปะกงโรงไฟฟ้า ขอบคุณนะคะ เนี่ยสวยงามมากเลยค่ะ
ละเม็ดเด็
มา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 
เอามากินคนละเม็ด
จ้า อืม แม่ค้าก็น้ำลายไหลเหมือนกันนะ
เอา
ค่ะชิมกันหน้าร้านไปเลย เอาเม็ดใหญ่ไหมแม่ หรือเอาแค่ท่อนเดียว
เอาก้อนเดียวก็พอแล้ว อร่อยอ่ะ แล้ว นี่ กรอบนอกนุ่มใน
ของแท้เลยใช่ไหมลูกค้า
อร่อยอ่ะ
อร่อยนะคะ
ไม่ผิดหวัง
<laughs> ไม่ผิดหวังลูกค้าบอก
หันไปเห็นเอ้า ตรงนี้เองเหรอ
จ้าใส่เลยค่ะใส่เลยอ๋อ ถ่ายกันใกล้ๆ เห็นอะไรนะลูกค้าเห็นในโทรศัพท์เหรอ
ดูทุกวัน
ดูทุกวันขอบคุณค่ะ
ดูทุกวัน
ฝากกดติดตามร้านทุเรียนเจ๊อ้อมไว้ด้วยนะ
ดูจนอยาก เดี๋ยวจะลง
FC
TikTok เดี๋ยวจะลง
จากบางปะกง
TikTok
แท็กเจ๊อ้อมได้นะคะ แท็กว่าเจ๊อ้อมนะคะ เจ๊อ้อมขายทุเรียนนะคะ จ้า สวยมากลูกค้า สวยเนาะแม่เนาะ
ดูพ่อค้าใส่ซองเส้นโตโต้
ค่ะ แล้วลูกนั้นไม่หิ้วกลับบ้านด้วยเหรอนะลูกนั้นกินพรุ่งนี้นะลูกที่อยู่ข้างหน้าเมื่อกี้น่ะ
พอลูกเดียวพอ
โอ้ลูกเดียวพอก่อน ลุกไม่ไหว โอ้โห ห้าพู เต็มๆ เลย สวยไหมพ่อค้า พ่อค้าไม่พากให้เลย
สุดยอดเลย
สุดยอดเลย ลูกค้าบอกสุดยอดเลย พ่อค้ายิ้มอย่างเดียว
เจ๊อ้อมหันหน้าตรงๆ
อ่ะ เดี๋ยวถือนี่ให้ ถือนี่ให้ เอาทุเรียนด้วย
อยากเห็นรอยยิ้มอ่ะ เปิดแมสได้ไหม
เปิดได้ ตาหูนี่ออก เอาทั้งสอง โอเค
แล้วเจ๊อ้อม
ขยับแว่นขึ้นไปข้างบน โอเค <laughs> มาแม่มาถ่ายกับหนู หนึ่ง สอง สาม พอไหม บอกได้จ้ะ เอาให้ถูกใจ